ไฟไม่เห็น
เอาไฟไหมแม่หนูมีไฟส่วนตัว
เออนี่ไงได้แล้ว
<chuckles>
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะว้าว
ดาราชื่อดังที่สุดเป็นพรีเซนเตอร์ เอ็น ที
โหเหมือนประชดประชัน
โอ้ยแสงมาเลยพูดปุ๊บเป็นดาราชื่อดังแสงมาเลยยังไงบ้าง
ก็นั่นแหละค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของ เอ็น ที Broadband ค่ะ ก็เป็นเครือข่ายนะคะ คมนาคมแห่งชาติที่พร้อมเชื่อมโยงทุกโอกาสให้ทุกคนค่ะ ก็คือจากที่โบได้ดูแบบพวกโปรโมชั่นต่างๆ ค่อนข้างคุ้มเลย ก็เลยถามผู้บริหารว่าเอ่อท่านได้อะไรจากตรงนี้ เพราะว่า คือหนึ่งปีอย่างเงี้ยรายปีอย่างเงี้ยสองพันกว่าบาทอย่างเงี้ยเป็นรายปีนะพี่ ปกติเรารายเดือนก็หนักแล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือคุ้มมากจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลองมาศึกษากันดูค่ะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะเขามีเป็นแบบว่า pop-up ให้ทุกคนได้มาร่วมสนุกกันมีกิจกรรมให้เล่นเยอะเลยครับ
แล้วก็เน็ตเร็วด้วยใช่ไหมคะพี่โบคะ
ใช่ค่ะ มี หนึ่งพัน ต่อ หกร้อย เขาเรียกว่า เมกะ
ไม่กับไม่กับไปหรอ
megabit per person
เอ็ม บี
megabit per person เหรอคะ M เมกะค่ะพี่ <chuckles>
จริงๆมันสะดวกสบายไหมตอนที่เราอยู่ต่างประเทศต้องเราใช้ติดต่อสื่อสาร
ต้องใช้เน็ต
ก็คือเขาเขาเรียกว่าไม่ติดขัดละกันค่ะ สามารถเชื่อมต่อเชื่อมโยงได้ทุกที่ทั่วโลกเลยค่ะ
อืมไม่กระตุก
อืม
ไม่กระตุก
ไม่กระตุกเลย
ไม่กระตุกอยู่แล้ว เน็ตเราดี เน็ตเราแรง
จะเรียนออนไลน์อะไรที่ไหนก็ได้เลย
ใช่ๆเรียนออนไลน์ที่ไหนก็ได้เลยก็คือครบครันครบเครื่องได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ
อืมอย่างอย่างตัวโฆษณาเป็นไงบ้างเราดูสวยเพราะมีตั้งหลายเวอร์ชัน
ค่ะมีสามเวอร์ชันให้รับชมค่ะ วันนี้ผู้กำกับก็มาด้วยนะคะ ก็เป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะก็ได้มาร่วมงานกัน
อ่า
ก็เขาได้ตีความของคำว่า เอ็น ที กับโบว์เมลดารวมกันได้ออกมาแบบว่าดีมากๆเลยค่ะ
อ่ะให้ฝาก เอ็น ที กับพรีเซนเตอร์คนสวยดังทั่วประเทศ
ได้ อันนี้ประชดปะ
นุ้ยพูด นุ้ยพูดนุ้ยพูด
ก็พี่นุ้ยแกล้งไง
เราดังจริงอ้าว
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นั่นแหละค่ะฝาก เอ็น ที ไว้ด้วยนะคะ ทุกคนเป็นเอ่อเครือข่ายล่าสุดที่อยากให้ทุกคนได้มาลองใช้กันค่ะ เพราะว่าโปรโมชั่นเอยหรือว่าแพ็กเกจเอยคุ้มมากๆเลยครับ
อืม
มา
อ่ะปีนี้มีอะไรบ้างผลงานที่เราจะได้เห็นโบว์เมลดา
เอ่อเดี๋ยวจะมีเรื่อง Overacting ค่ะใน Netflix ค่ะ
อ่า
ใช่ แล้วก็จะมีเอ่อภาพยนตร์เรื่องสมิงเขาขวางค่ะ เล่นกับคุณณเดชน์ คูกิมิยะนะคะ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวจะมีซีรีส์ค่ะ
อ่า
แล้วก็มีภาพเอ่อละครค่ะ
แสดงว่าปีนี้ก็ได้เห็นหน้าพี่โบทั้งปีเลย
ประมาณนั้น ปีนี้ก็จะได้เห็นอยู่บ้างค่ะ เห็นไม่หายไปไหน <chuckles> แล้วก็จะมีปีหน้าด้วยเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่อาจจะเริ่มถ่าย
แป๊บนึงปีนี้ ปีนี้ไม่หมดปีหน้ามีแล้วเหรอ
ปีนี้เออ
เพราะว่าอะ
เพิ่งเดือนที่สอง
ฮะไม่เพราะว่ามันมีโปรเจกต์ที่เริ่มถ่ายในปีนี้ใช่
เพิ่งเดือนที่สอง
อ่า
ไหม ถ้าเริ่มถ่ายปีนี้มันจะได้ on ปีหน้า
เห็นว่ามีผลงานคู่กับพี่อาเล็กด้วยปีนี้ละคร
เออ
หรอคะ
ใช่
ใครบอกมา
มีคนบอก
เขาถามมาไงเขาถามเธอว่ามีไหม
ใคร อ๋อมีไหม ยังยังไม่ทราบค่ะ
เออ
เป็นเอ่อความลับ
เขาบอกว่าเขาบอกมาแล้วว่าเป็นของพี่อ้อมที่เล่นคู่กัน
หรอ จะเล่นหรือเปล่า อ่าต้องมาดูเรื่องเวลาอีกทีหนึ่งหาอย่าอย่าเพิ่งฟันธง
เออ อ่ะแต่ถ้าคู่กับพี่อเล็กเป็นยังไงบ้างสมมติที่ต้องคู่กัน
ถ้าสมมติได้พบก็ดีค่ะดีดีใจเลย เพราะว่าอยากจะได้เจอกันทุกวัน
เขินมากเล่นด้วยกันน่ะ
ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าเราเราผ่านการเล่นด้วยกันมาแล้วหนึ่งอย่างคือ เอ็ม วี เนาะมิวสิกวิดีโออะไรเงี้ยก็ก็น่าจะโอเคแหละ
อืม
พี่พี่เล็กเขาเก่งอยู่แล้ว
อืม
เราก็ต้องศึกษาจากเขา
กังวลไหมเข้าฉากไหนจะทำรู้สึกแบบว่ามันมันมัน
เข้าฉากเกลียดกันนะสิพี่จะทำลงเหรอ
เพราะอะไรอ่ะเราถึงทำไม่ลงขนาดเนี้ย
อืมสงสารเขาเขาน่ารักเกินกว่าจะเกลียด
ใครจะถามถามต่อเลย
เกิน เกินคำว่าคลั่งร้านเนี้ย
เออจริง
เออ
เออเป็นบ้า
เกินว่า
หลง
จริงจริงจริงสมมติ
เป็นบ้าเลย
มันหลง
ถ้าสมมติตอนนี้บทมันยังไม่ออกมาแต่สมมติถ้าต้องเล่นกันจริงๆเราอยากเล่นบทไหนกับอเล็ก
โอ้โห จริงๆจริงๆ ถ้าอยากเล่นจริงอยากเล่น comedy กับนาง เพราะว่า sense ตลกเรามันค่อนข้างเข้ากัน
อ่า
ใช้มันลงตัวอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าแบบ เป็นไปได้ก็ดราม่าเหรอคะ เมอ love scene love scene เหรอ แล้วก็คอยตามเออ love scene มา love scene ไม่รู้ บ้าหรือเปล่า ใครเขามา love scene กัน
อย่างบทตลกนี่คือในชีวิตประจำวันมันตลกไม่พอเหรอ
อืมมันไม่พอ
พี่ชาวีอย่างนี้ไหมพี่โบ
มันไม่มีคอนเทนต์ทุกวันนี้คอนเทนต์ไม่พอ
คอนเทนต์เราไม่ได้สร้างด้วยบางทีมันมา
เออ
เออ
หา
เอออะไรอย่างเมื่อกี้เขาถาม love scene อ่ะมันกังวลไหมถ้าต้องเล่นด้วยกันจริง
ค่ะ ไม่ไม่กังวลเพราะสุดท้ายถ้าเราเข้า character มันก็คือ character แหละ
เออ
ใครจะเอาตัวจริงมาเล่นวะ
เออ
เออ
ก็คือเราแยกแยะใช่ไหมระหว่างงานกับ character จริง
แยกแยะแยกแยะ ใช่ใช่พอพอถึงเวลาทำงานคู่เหมือนตอนถ่ายเอ่อ เอ่อแบรนด์ Cartier อย่างเงี้ยค่ะ
ๆอืม
มันก็ก็คือ character หนึ่งเหมือนกันนะอะไรเงี้ยเออมันก็เลยดูรู้สึกว่า อ่าถ้าทำถ้าทำงานด้วยกันก็น่าจะไม่ยากอะไรเงี้ย
อืมไม่กังวลตรงนี้
ไม่กังวลไม่กังวล
แล้วพี่อเล็กกังวลไหมที่ต้องต้องต้องร่วมงานกันใน part ของละคร
เออไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขากังวลหรือเขาหนักใจ
เออ
หา
ซึ่งจะซึ่งเราอาจจะได้เห็นปลายปีนี้
ไม่รู้ค่ะ ต้องมาเช็คคิวกันอีกที เออรบกวนฝากเช็คคิวด้วยนะคะ ใช
เราเรา
เออ
่
ไม่ว่างหรือเขาไม่ว่าง
อะไรนะคะ
รอคิวใคร
โอ้พี่เล็กก็ถ่ายภาพยนตร์อยู่
อ่ะคำสารภาพจากหมอผีก่อ่น
ใช คำสารภาพโบก็ เยอะอยู่เหมือนกันหา
โบต้องถ่ายกับพี่ณเดชน์ก่อน
ใช่ใช่ก็เข้าป่ากันเลย
อ่า
ต้องไปต่างจังหวัดด้วยก็น่าจะแบบแบ่งคิวยากแต่ก็ต้องรอดูก่อนว่าจะเล่นเล่นกับพี่เล็กหรือว่าได้เล่นกับใคร
อืม
ใช่
แต่ถ้าเล่นกับพี่เล็กก็
ยินดี
เออ
เออ
Welcome
เออ
ไม่ไม่ติดขัดอะไรเนาะเรื่องแบบ
โอ้ทำขนาดนี้ติดอะไรล่ะ
เขาเป็นคนไม่อิน
พี่ ใครจะไปกล้าพูดว่าติดล่ะ
อ่ะ
เออ
เออ
เออ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเอา
ไม่ติดขัดแต่ติดแฟน
ติดแฟนค่ะ
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างกับลุคใหม่ของเขากับ
อ๋อแบบ
หมอผีที่ต้องเออ skinhead
อ่า
skinhead
ก้าวใจแค่ไหน
หลงเตงอะเนาะเป็นแบบหลงเตง
ชงทำไมพี่โบเออ
เธอรู้ไหมว่าลุคนั้นมันกลายเป็นไวรัลให้ให้เขามากเลยนะ
ดีแล้วค่ะ อย่างน้อยเปลี่ยนลุคออกมาแล้วคน happy ชอบในสิ่งที่เขาทำก็ดีใจ
และสำหรับเรารู้สึกไงกับทรง skinhead เพราะเราไม่ค่อยได้เห็นพี่เล็กทรงนี้
ก็เท่ดีนะ เป็นอะไรใหม่ๆแบบบางช่วงแรกๆจะไม่ชิน เวลาเขามาอยู่ใกล้ๆ จะแบบใครวะ
เอ๊ะ
อ๋อพี่เล็กอะไรเงี้ย เพราะว่าปกติเราจะเห็นเงา มีผมมีอะไรไงนี่แบบ
อ่าสิงโตอ่ะ
มันกลมบล็อกเลยอ่ะโอ้
เออ
ผมบอกเลย
ผมบอก
มีไปคำบ้างไหม
ชมเขาหรือเปล่าชมเขาหรือเปล่า
มีมี
มีไปแกล้งคำไหม
ค่ะมีมีบ้างอะไรนะคะ
แล้วคือตั้งแต่ลุคเขาเปลี่ยนเขาก็ไม่พาเราไปกินอะไรเลย
ทำหมายหมายถึงว่าอะไร
เหมือนเราผอม
อ๋อขอบคุณค่ะ ก็ดูแลตัวเองกันทั้งคู่มากขึ้นอะไรเงี้ยใช่ แล้วก็มีเออสินคงสินค้าเข้าบ้าง ที่เป็นแบบตัวช่วยเราอะไรเงี้ยนะคะ
แต่ไม่ใช่เขาแบบไม่พาไปกินเนาะจน
พาค่ะพาไป แต่ว่าอาหารที่เขาทานก็จะแบบว่าดีขึ้นอะไรเงี้ยอืมแบบดูแลสุขภาพมากขึ้น เพราะว่าพี่เล็กเองก็ต้องผอมด้วย เพราะว่าภาพยนตร์ที่เขาเล่นต้องแบบ เป็นคนไม่มั่นใจ เป็นคนแบบกินอาหารไม่ได้ แพ้อาหารอะไรเงี้ย ซึ่งเขา ไม่แพ้ไงเขาชนะตลอด
ไม่แต่เราก็ลงไปเยอะด้วยเหมือนกัน
ก็ลงประมาณหนึ่งค่ะ ให้ให้สุขภาพดีขึ้นหุ่นดีขึ้น ก็มีคนเขาชอบถามไงว่าถ้าโบผอมจะเป็นยังไง
เออก็ทำให้ดูแล้วเนาะ
ทำให้ดูแล้วนะคะ
ท้าทายชาวเน็ตเนอะ เออแต่ชอบจะมาส่งนี้สำหรับเรากับพี่อเล็กหัวเหออะไรอย่างเงี้ย
ชอบหมดที่เป็นเขา
โอ้
แต่มันใกล้วาเลนไทน์แล้วเนาะแม่เนาะ
ใช
เออ่
รักหมดที่เป็นเขา
อะไรวาเลนไทน์นี้ถามเลยเป็นยังไงบ้างเตรียมตัวแค่ไหน
ทำงาน <laughs> รับงานก่อน แล้วก็อาจจะมีกินข้าวกันนิดหน่อย เพราะว่ายังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
สีลงสีเล็บเปลี่ยนเตรียมเปลี่ยนไหมเหลือยังไง
ก็เหมือนจะสวยอยู่นะสีเล็บ
อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนนะ
เออ
อ่า
คะเออ อีกหลายปีเลยล่ะ
เออโบรู้สึกไงบ้างแบบว่าพอวาเลนไทน์ทีไรมันก็จะมีความเป็น
อุ้ย
เอ็ม วี พี สำหรับคู่เรา
อืม
หรอพี่
เพราะคนจะจับตามองว่าดอกไม้กี่พันอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะไม่เยอะมากเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจค่อนข้างแย่ <laughs> เศรษฐกิจค่อนข้างย่ำแย่ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่กล้าที่จะเอ่อ request อะไรเยอะก็แล้วแต่พี่เขาว่าจะให้อะไร
เออ เขา
แค่อยู่ด้วยกันก็โอเคแล้วพี่
เขากังวลหรือเปล่าว่าเดี๋ยวเอาอะไรมาเดี๋ยวโบเดาได้หมด
ปีนี้ไม่เอาอะไรก็ได้เก็บตังค์ซื้อแหวนไว้ในอนาคตก็ได้
เออ
เราเรียกเขาแพงหรือเปล่าล่ะ
ไม่แพงกับ request ไปแล้ว
เออเหรอ request เลยเหรอยังไง
<laughs> ถ้าจะแต่งกับโบเมลดาต้องเท่านี้เท่านี้
กี่หลักพี่โบ
กี่ยังไงทำไมทำไมมันต้อง request ยังไงมันสเปคของเราอะแหวนอะ
ไม่มีอะไรหรอกพี่หนูก็พูดไปเรื่อย
ไอ
ต้องเป็นขนาดไหนต้องเป็นขนาดไหน
ฮะ
ต้องเป็นขนาดไหนต้องแบบ
ก็ถ้าอยากให้ผู้ชายเขาเดินเข้ามาถามว่าโบมีแฟนหรือยังอ่ะ ก็ก็ลองคิดดูแล้วกันว่าขนาดมันต้องเท่าไหร่
อ่า
ถ้าเล็กมากเขาก็ต้องดูใกล้
อ๋อ
เออ
ๆถ้าใหญ่หน่อยเขาก็ต้อง
ก็
อ๋อเห็นไกลๆอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
อ๋อโอเคมีแฟนแล้ว
ก็คือให้เขาสะดุดตาไปเลย
เออแต่ถ้าแสบตาต้องใส่แว่นอย่างนี้เหรอ
เออ ใช่แบบอ๋อ
อ๋อปวดตา
เม็ดใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอออะไรอย่างตอนที่ไปถ่ายแบบด้วยกันมีการลองให้เขาดูไหมว่าพี่เล็กครับโบไซส์
ไซส์นี้พอดี
นี้
อ๋อ
เออ
รู้กันอยู่แล้วค่ะ เรื่องไซส์แหวน เพราะว่าเป็นคนชอบซื้อจิวเวลรี่ทั้งคู่
เออ เอาใช่เออ
ก็จะรู้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืมอันนี้คือขอเป็นเพชรใช่ไหม
เป็นเพชรก็ได้พลอยก็ได้ค่ะใช่
เออ
ชอบชอบหมดอยู่แล้วที่เป็นเครื่องประดับอะไรเงี้ย
เออแต่เขารู้ใจเราใช่ไหม
รู้เพราะเราส่งให้เขาดูตลอด
จิ้มเลยจิ้มเลยเลือกเลยเลือกเลย
เราก็แบบโอ๊ยแบบนี้สวยนะพี่อะไรเงี้ยเออน่าสนใจ
แค่ถาม
อ่า
เออเป็นแบบโปรยเป็นการโปรยทาง
อ่า อ่ะแล้วพี่ยังไงหน้าพี่ก็ตอบมากับว่า พี่เขาอ่านแล้วยังไงต่อ
พี่เขาก็อ่านแล้วไม่ตอบบ้างก็มี
โดนตัดเน็ตคือไม่ได้ใช้ เอ็น ที
ใช่ไม่ยอมใช้ เอ็น ที ไงเน็ตกระตุกแต่ความรักไม่สะดุดนะคะ
แต่เราก็ไม่ท้อส่งตลอด
เราก็ส่งตลอดเราชอบแต่บางทีก็ไม่ได้ส่งอะไรเราก็แค่รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้เราเห็นแล้วเออมันสวยดีที่ถ้าพี่ชอบแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยมีทั้งแบบผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยแล้วก็อยากรู้ว่าไลฟ์สไตล์เขาน่าจะตรงกับเราหรือเปล่าก็ส่งส่งไปอะไรเงี้ย
ลองส่งส่งไปก่อนเผื่อจะเข้ารอบบ้าง
ใช่เผื่อจะมีแบบเออ baby วงนี้สวยอะไรแล้วก็อ่าจำไว้อะไรเงี้ย
เออ
อ่าแต่วาเลนไทน์นี้คือล็อกคิวเรียบร้อยแล้ว
ล็อกไว้ค่ะช่วงเย็นช่วงเย็นเดี๋ยวเจอกันเพราะจริงๆทำงานด้วยกันก่อนอุ๊ย
ทำไมด้วยกันเนี่ย
ความลับแตกปะเนี่ย
ละครไทยมากสิ่งที่
<laughs>
ดู
ละครไทยมาก
ดูไม่รู้เลย
เออ
อืม
แล้วทำงานเสร็จแล้วก็คือไปกินข้าวกันต่อ
ใช่ใช่เดี๋ยวไปเข้ากันต่อค่ะก็ให้เขาหน่อยให้วันเขาหน่อยเพราะไม่ค่อยได้เจอกันเจอกันน้อย
โอ้ทำไมอ่ะช่วงนี้เขาถ่าย
ต่างจังหวัดทั้งคู่ด้วยค่ะ ของก็แบบไปนู่นกันของเขาก็จะไปสมุทรปราการอะไรเงี้ยแบบนครนายกอะไรเงี้ยก็ต้องค้างไม่เจอใช่
คิดถึงเนอะ
คิดถึงนะแตง
จะบ้า แพ้เสียงในหัว
เสียงในหัวมาอีกแล้ว
จ๋า
อ่ะ
อะไรนะ
อ่ะพี่ขออีกอันหนึ่ง
อ่ะ story ดำ story ดำ
story ดำมันเกิดอะไรขึ้น
อันไหนนะคะอันไหน
ไม่มองหน้าไม่อยากไม่อะไรนะมองหน้าแล้วไม่พอใจแล้วก็วงมาเลยสิ
เนี่ยเห็นปะไม่ติดตามเราจริงไม่ติดตามเราจริง
เออ
เศร้าอ่ะ
จะร้องไห้เหรอจะไปกดก่อน
สิบเจ็ดนี้รู้แน่
อืม
เพราะเขาบอกมา
โฆษณา
สิบเจ็ดนี้นะคะรู้แน่ว่าทำไมโบถึงต้อง ขึ้นจอดำ
อืม
เออ
อ๋อใช่สิพรีเซนเตอร์
เออ
โอ้ไม่มีให้ลุ้นอะไรเลย
โบช่วยตอบแบบดราม่าได้ไหม
อ๋อไม่
ต่อให้มันแบบมีอะไรน่าติดตาม
ตอบแบบพาดหัวข่าวอะไรอย่างเงี้ย
ตอบเหมือนว่าเราอยู่วงการมานานพอเห็นอย่างนี้คนต้อง
ต่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ
มาถามอุ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมทำ
เออ
ต้องพาดหัวข่าวว่าไงอย่างเงี้ย
story ดำ
เอาใหม่นะห้าสี่สามสองโบ story ดำอันนั้นมันคืออะไร
คือ มันมันมีมันมีอยู่อยู่สิ่งหนึ่งค่ะพี่ที่แบบเขาบอกว่าโบแบบไม่สวยโบมี มีตำหนิบนใบหน้าอะไรเงี้ยแบบมีคนอคติกับสิ่งที่หนูเป็นอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าไม่ชอบตรงไหนก็เออก็มาวงเลยละกันอะไรเงี้ย
ก็คือมันนอยเลยเนาะ
แบบ น้อยอ่ะ
เออ
เราต้องหยุดรับละครบ้างเนี่ย
ขอโทษล่วงหน้าเลยแล้วกันถ้าแบบเออทำให้เข้าใจผิดอะไรขอโทษแล้วกันนะแต่ว่าสิบเจ็ดเจอแน่
อ๋อ เออโอเคค่ะ
<laughs> กลัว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 
ขอถามอีกนิดนึงได้ไหม
ค่ะ
หลายคนอยากรู้ว่าเมื่อที่ผ่านมาแบบเหมือนดาราต่างๆออกใช้สิทธิ์ใช้เสียงลงรูปเหมือนไม่เห็นรูปโบเลย
ค่ะ เอาเอาง่ายๆนะ ไม่ติดตามความจริงอีกแล้ว ก็ลงอยู่แต่ไม่ได้ลงรูปตัวเอง
เออ
ลงรูปลูกชาย
เออ
เออลูกชายคนล่าสุดก็บอกว่าไปเลือกตั้งแล้วนะครับ ใช่
เออ
ทำไมจะไม่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงล่ะคะพี่รอบนี้สนุกจะตาย
เออ ก็คือยืนยันว่าออกไปเนาะแค่ไม่ได้แบบรูปตัวเอง
ออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้วออกมาแล้วก็คือไปถามที่เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
คูหาคูหา
คูหาได้เลยว่ายืนคุยกับป้าหนึ่งท่านนานมาก
เออ
เออ
เพราะแถวยาวมากเราโบไปใช้สิทธิ์ตอนเช้า
เออ ฝนตกมาตอนเช้ามันตกนะ
ตอนยังไม่ทันตกค่ะ พอขึ้นรถก็คือตกเลย หนูก็เลยแบบเฮ้ย
เออ
คน มาเลือกตั้งทำไมฝนตกวะ ใครเป็นคนทำฝนอะไรหรือเปล่า
อ่า
เอ อ
เออ
ไม่มีไม่มีมันอาจจะเป็นแบบว่าความผิดพลาดเรื่องสภาพอากาศนิดหน่อย
เออ
แต่ทุกคนก็ได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน
เออในฐานะคนไทยก็ได้ทำหน้าที่ตัวเองจบแล้ว
ใช่ก็ happy แล้ว
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
อินเสิร์ตกล้องกลางค่ะ
ดารา